เห็นชัดว่านางไม้ในชุดไทย ยื่นมือยาวๆออกมาขวางทางเอาไว้ จะหลบก็กลัวจะหลุดโค้ง พุ่งชนเลยเป็นหนทางที่โหน่งเลือกทำในเวลานั้น อีกหนึ่งเรื่องราวสุดหลอนบนท้องถนน ที่เชื่อว่าหลายคนอาจรู้สึกไม่ต่างกับผมหรือเพื่อนๆอีกหลายคนมากนัก เพราะบนท้องถนนแต่ละเส้นทาง บางแห่งไม่ใช่แค่เรื่องราวของอุบัติเหตุ แต่ยังมีเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ซ่อนอยู่มากมาย ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้เจอหรือไม่เท่านั้น เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องเล่าที่เพื่อนสมัยเรียนของผมคนหนึ่ง ประสบเหตุการณ์แปลกๆในช่วงที่เขากลับไปพักผ่อนที่บ้านย่า ในช่วงปิดภาคเรียน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาหลายสิบปีแล้วครับ เพื่อนผมคนนี้ชื่อว่าโหน่ง ผมจำได้ว่า สมัยยังเด็กพวกเราเรียนโรงเรียนวัดกัน ส่วนโหน่งนอกจากจะเรียนโรงเรียนวัดแล้วก็ยังเป็นลูกศิษย์วัด กินนอนอยู่ที่นั่นด้วย เพราะว่าบ้านย่าของโหน่งอยู่ค่อนข้างห่างไกลจากโรงเรียนมาก ช่วงปิดภาคเรียนถึงจะได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านสักครั้ง โดยที่โหน่งกลับมาเล่าเรื่องราวนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ในวันที่เปิดภาคเรียน โหน่งมาในสภาพที่พวกเราจำแทบไม่ได้ ทั้งที่ปิดเทอมไปแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ เมื่อผมถามว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงได้โกนผม skinhead มาแบบนี้ โหน่งก็บอกว่าไม่ได้อยากโกนหรอก แต่เข้าวัดบวชเพราะทำผิดพลาดมาบางอย่าง ซึ่งบางอย่างที่ว่า มันเกี่ยวข้องกับถนนหลังวัด ที่โหน่งต้องผ่านในการเดินทางกลับบ้านย่า ที่โดยปกติถ้ากลับไปพักช่วงปิดเทอม โหน่งจะใช้มอเตอร์ไซค์เก่าๆของทางบ้านเป็นยานพาหนะในการเดินทางเข้าออก สมัยนั้นย่าของโหน่งยังทำไร่ทำสวน ร้านรวงต่างๆก็จะอยู่ห่างจากบ้านพอสมควร เด็กๆที่อยู่ในชนบท ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ค่อยออกไปข้างนอกกัน เห็นโหน่งเล่าว่า คนอื่นอาจจะไม่ค่อยกลัวอะไรแต่โหน่งค่อนข้างกลัวเพราะเส้นทางสัญจรถ้าโพล้เพล้หน่อยได้ขับรถผ่านหลังวัด เจอเจดีย์เก็บอัฐิหรือว่าเจดีย์เก่าๆ กุฏิร้างที่ไม่มีพระสงฆ์อาศัยอยู่ ก็จะค่อนข้างหวาดกลัวอยู่สักหน่อย ส่วนในวันที่เกิดเหตุโหน่งก็บอกว่า บังเอิญว่าวันนั้นไม่ได้คิดจะออกไปไหน หรือถึงออกไปปกติก็จะรีบขับรถกลับเข้าบ้านก่อนค่ำ แต่วันนั้นเพื่อนเก่าอีกกลุ่มจัดงานวันเกิดเล็กๆกันที่บ้าน เลยขอย่าเอารถมอเตอร์ไซค์ขับไป ตอนไปก็ไม่ได้คิดอะไร ขับรถผ่านเส้นทางหลังวัด จะมีต้นโพต้นหนึ่ง ที่โหน่งบอกว่า ไม่แน่ชัดว่าเป็นเพราะอากาศร้อนจัด หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้นโพต้นนั้น เหมือนว่าจะยืนต้นตาย คือมีแต่กิ่งก้านสาขาแห้งๆเฉาๆ หาใบโพไม่เจอเลยสักใบ ยังเคยแอบสงสัย ว่าทำไมไม่มีใครมาโค่นทิ้งไป ปล่อยยืนต้นตระหง่านอยู่อย่างนั้น โหน่งบอกว่าด้วยความที่คุ้นชินเส้นทางอยู่ก่อน ทำให้ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร ลืมไปด้วยซ้ำว่าตัวเองดื่มกินกับเพื่อนมา ถึงจะไม่เมาแต่ก็มีกลุ่มๆกันอยู่บ้าง ขณะขับรถกลับบ้าน แม้ตั้งใจจะไม่ค่ำแต่ก็ทำเอาฟ้ามืดไปเลย ขับไปก็ระแวงไป ไม่ได้กลัวโลกลี้ลับเหนือธรรมชาติอะไรนะครับ แต่โหน่งกลัวความมึนของตัวเอง จะขับรถแหกโค้งที่มีอยู่หลายโค้ง เลยต้องตั้งสติขับรถด้วยความระมัดระวังมากกว่าปกติหลายเท่า ขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆ ลมพัดไปมา ใบไม้แห้งๆก็ปลิวไป คืนนั้นแปลกตรงฟ้าไม่มีดาวเลย หรือฝนจะหลงฤดู โหน่งก็ไม่แน่ใจนัก แต่โหน่งเล่าต่อว่า หลังจากนั้นไม่นาน เหมือนลมที่พัดแรงกลับนิ่งสงัด เหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง ไม่ต่างไปจากสายตาของโหน่ง ที่จู่ๆก็มองเห็นต้นโพที่ยืนต้นตาย ที่ตระหง่านอยู่ตรงด้านหน้า น่าแปลก ท่ามกลางความมืด บรรยากาศชวนขนลุก จู่ๆก็ปรากฏเสียงสุนัข ที่เห่าหอนไล่กันมาเป็นทอดๆ ซึ่งก็คงเป็นสุนัขในวัดที่อาศัยข้าววัดกินกันนั่นแหละครับ โหน่งบอกผมว่าจริงๆแล้วไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวอะไรเหล่านี้มาก่อน อาจจะเป็นเพราะเรียนโรงเรียนวัด แล้วก็ยังอาศัยวัดอยู่กับหลวงตาในช่วงเปิดภาคเรียน แต่วัดในเมืองมันก็ต่างจากวัดชนบทหน่อย เพราะแถวบ้านของโหน่งจะเต็มไปด้วยป่าหญ้ารกทึบ สลับกับท้องทุ่งนา ไร่สวน ไฟฟ้าส่องสว่างก็ไม่ได้มีมากมายเพียงพอ ที่สำคัญรถมอเตอร์ไซค์ของย่าก็ไม่ได้ใหม่ทันสมัย แสงไฟหน้ารถก็ไม่ได้สว่างจัดจ้ามากนัก แค่พอมองเห็นทางแบบต้องระมัดระวังหน่อยเท่านั้น ระหว่างนั้นเองโหน่งบอกกับผมว่า เหมือนมีบางสิ่งเป็นภาพซ้อนอยู่ภายในลำต้นที่ตายซาก ตอนแรกก็นึกว่าตาฝาด ถึงกับยกมือขึ้นมาขยี้ตา แต่ภาพนั้นก็ยังไม่เลือนหายไป แถมยังค่อยๆเคลื่อนออกจากลำต้นของไม้ใหญ่ ตอนนั้นโหน่งร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เมื่อมองเห็นชัดว่าเป็นเหมือนผู้หญิงผมยาว ห่มสบาย สวมชุดไทยเหมือนที่เคยเห็นตามศาลต่างๆ ที่เขาซื้อมาแก้บนกัน อะไรก็ไม่น่าตกใจ เข้ากับใบหน้าขาวซีด ตัดกับดวงตาสีแดงราวกับสีเลือด ไม่ใช่คนหรอกจะนางไม้หรืออะไรก็ตาม โหน่งถึงกับผมฟูขึ้นมาด้วยความตกใจ ก่อนบิดเร่งเครื่องรถให้เร็วขึ้นเพื่อให้ผ่านจุดนั้นไปให้ได้ แต่มันแปลกมากที่ไม่ว่าจะขับเร็วแค่ไหนรถก็วนกลับมาจุดเดิมเหมือนเขาวงกต หรือเมืองลับแลที่โหน่งเคยได้ยิน ตอนที่โหน่งกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ผมจำได้ว่า โหน่งยังมีสีหน้าอาการตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาเองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์สุดสะพรึงแบบนี้มาก่อน สุดท้ายเห็นว่า รอบหลังสุดที่วนกลับมาที่เดิม จะด้วยความเมาหรือด้วยความโมโหอะไรก็ตาม โหน่งเลยเผลอโวยวายออกมาคำหนึ่งว่า คนก็อยู่ส่วนคนแล้ว ทำไมผีไม่อยู่ส่วนผี จะมาร้ารานหลอกหลอนกันทำไม เท่านั้นแหละ โหน่งบอกเหมือนไฟดับตัดสวิตช์ไปเลย มารู้ตัวอีกทีเหมือนทั้งคนทั้งรถ นอนแน่นิ่งหมดสติอยู่บนไหลทาง น่าจะเป็นช่วงโค้งไม่ไกลจากต้นโพ ส่วนที่มารู้ตัวก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างมืดสนิท เต็มไปด้วยเสียงสุนัขที่เห่าหอน เสียงนกกลางคืนที่ร้องดังวนเวียนอยู่เหนือศีรษะ ตอนที่ได้ยินมันเหมือนทุกอย่างหลอนจนรั่วไปหมด พยายามจะขยับตัวขยับรถ แต่ก็เหมือนถูกสตาร์ฟเอาไว้ ถ้าอยู่ในสภาพคนที่หลับไหล ก็น่าจะคล้ายๆถูกผีอำประมาณนั้น ผมและเพื่อนได้ยินโหน่งเล่ามาถึงตรงนี้ ก็ให้คิดไปสารพัดว่า มันน่าจะมีประเด็นอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ขึ้น อยู่ดีๆผีสางนางไม้จะออกมาตามหลอกหลอนโหน่งทำไม โหน่งมันก็บอกว่า ก็นั่นแหละ บางครั้งคนเราก็ทำอะไรลงไปโดยไม่รู้ตัว หรือทำไปโดยไม่คิด กว่าจะมานั่งลำดับได้ว่า ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นได้ ก็จนเมื่อญาติกับญาติออกมาตามหา เพราะโหน่งไม่กลับบ้านจนค่อนสว่าง มาเจอก็คือสภาพอย่างที่เห็น เหมือนรถล้มเนื้อตัวถลอกเป็นแผลไปหมด โชคยังดีที่หัวไม่แตก แต่ก็ยังพอจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากกลับมาถึงบ้านได้นอนพักอยู่หลายวัน เพราะแทบจับไข้หัวโกรนไปเลย ขณะที่โหน่งเองก็ลำดับเหตุการณ์เหมือนภาพซ้อนขึ้นมาให้เห็นว่า หลังจากที่ขับรถวนอยู่หลายรอบไม่พ้นจากวังวนของต้นโพที่ยืนต้นตายนั่นสักที พีคสุดก็คือ เห็นชัดว่านางไม้ในชุดไทย ยื่นมือยาวๆออกมาขวางทางเอาไว้ จะหลบก็กลัวจะหลุดโค้ง พุ่งชนเลยเป็นหนทางที่โหน่งเลือกทำในเวลานั้น นึกสภาพเหมือนเรื่องเล่าผีที่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ ถ้าเราพุ่งชนพลังงานลี้ลับไร้ตัวตน มันก็เหมือนเราวิ่งผ่านอากาศ ทุกอย่างจะผ่านไป แต่เอาเข้าจริงมันกลับไม่ใช่อย่างนั้น สิ่งที่พุ่งชนกลับไม่ใช่ท่อนแขนยาวๆของนางไม้ กลับกลายเป็นท่อนไม้ค่อนข้างยาว ที่ขวางเส้นทางกลับบ้านเอาไว้ โหน่งมารู้ทีหลังว่า เสียงรถประทะกับท่อนไม้จนกระเด็นไปตามแรงเหวี่ยง เสียงดังจนพระเณรกุฏิใกล้ๆพากันลืมตาตื่นขึ้นมา แต่ทุกคนแทบไม่มีใครกล้าลุกออกมาดู ว่ากันว่าต้นโพต้นนี้เป็นต้นโพศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างเฮี้ยนพอสมควร เพราะก่อนหน้านั้น เคยมีคนพยายามจะโค่นจะตัดทิ้งออกไปเพื่อปรับเส้นทาง แต่ก็เกิดเหตุร้ายกับคนที่ทำ บ้างก็บาดเจ็บ บ้างก็เสียชีวิต ภายหลังมาหลวงตาเจ้าอาวาสก็ไม่คิดจะโค่นอีก ได้แต่ปล่อยยืนต้นตายอยู่อย่างนั้น ย่าของโหน่งบอกกับโหน่งว่า มีนางไม้อาศัยอยู่ในต้นโพ ถ้าไม่มีใครไปลบหลู่หรือว่าคิดร้าย ก็ไม่เคยจะออกมาให้เห็น หรือทำร้ายอะไรใคร ย่าเลยถามโหน่งออกไปตรงๆว่าเคยไปทำอะไรที่ต้นโพนั่นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า เท่านั้นแหละ โหน่งเพิ่งถึงบางอ้อ นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนเขาเคยขับผ่านเส้นทางนี้เพื่อกลับบ้านแบบนี้แหละ แต่เกิดปวดท้องขึ้นมา เลี้ยวซ้ายแลขวาหาทางไหนไม่เจอ เห็นว่าต้นโพก็เก่าแก่ แถมยังยืนตายซากแบบนี้ ต้นใหญ่พอที่จะบังตัวของเขาเอาไว้ได้ เลยยืนฉี่ตรงโคนต้นโพนั่นก่อนกลับบ้าน โหน่งเล่าให้ผมฟังว่า เขาไม่เคยเฉลียวใจเลยว่า ทำไมหลังจากนั้นมา เขาชอบฝันแปลกๆบางคืนก็ฝันเห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยมายืนชี้หน้า บางคืนก็ฝันเห็นเป็นเงาดำลางๆ เคลื่อนผ่านปลายเท้าแล้วก็หายไป แต่ที่ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นค่ำคืนนั้น คืนที่โหน่งขับรถกลับจากงานเลี้ยงบ้านเพื่อน จนเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น นับว่าเคราะห์ยังดีที่ไม่บาดเจ็บหนักหรือเสียชีวิต แต่ถึงอย่างนั้น ย่าของโหน่งก็อดเป็นห่วงไม่ได้ หลังจากโหน่งพอหายดีขึ้นหน่อย ก็พาไปวัด ทำบุญถวายสังฆทาน เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงตาท่านฟัง ที่มาของการโกนผมเข้าวัด ก็เกิดจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนั่นแหละ เพราะโหน่งบอกว่า หลวงตาพอรู้เรื่องเข้าก็แนะนำให้บวชเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับนางไม้ใต้ต้นโพนั่นเพื่อความสบายใจ อย่างน้อยก็เป็นการขอขมาไปด้วย แม้ว่าเราจะไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ทันคิดหน้าคิดหลังก็ตาม โหน่งก็เลยตัดสินใจบวชเพราะเป็นช่วงปิดภาคเรียนพอดี ถึงได้กลับมาเรียนในสภาพหัวโล้นเลย ส่วนที่ต้นโพต้นเดิมโหน่งก็บอกว่า เขาได้ใช้วิธีนำธูปเทียนแพไปวางสักการะ ขอขมาต่อนางไม้ที่ใต้ต้นโพนั้น บอกกล่าวด้วยคำพูดว่า ต่อไปจะไม่ลบหลู่หรือทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมขึ้นอีก ซึ่งมันก็แปลกมาก เพราะโหน่งบอกว่า เหมือนนางไม้ก็รับรู้ในคำขอขมาของเขา อยู่ๆก็มีลมพัดแรงมาวูบหนึ่ง จากต้นโพที่แทบหาใบไม้ไม่เจอ มีแต่กิ่งก้านสีน้ำตาล ที่มอดไหม้ เพราะยืนตายซากอยู่ท่ามกลางแสงแดดเท่านั้น เวลานั้นกลับมีใบโพปลิวมาติดที่จีวรของโหน่งตรงช่วงไหล่พอดี ใบโพสีเขียวสด ที่ถึงทุกวันนี้ โหน่งก็ยังไม่รู้จริงๆว่ามันปลิวมาจากทิศทางไหนกัน เพราะในวัดแห่งนั้นก็มีต้นโพอยู่แค่ต้นเดียวจริงๆหรือบางทีนางไม้คงมาบอกให้รู้ว่า ได้รับคำขอขมาจากเขาแล้ว โหน่งว่าอย่างนั้น พร้อมกับหยิบใบโพที่ว่าออกมาให้พวกเราดู มันเป็นใบโพที่โหน่งลงทุนเอาไปเคลือบพลาสติก ติดย่ามที่สะพายไปนั่นนี่ตลอดเอาไว้ โหน่งบอกว่า ย่าบอกให้เก็บรักษาไว้ดีๆ อย่างน้อยก็ไว้เป็นเครื่องรางปกปักรักษาและดูแลเรา นอกจากเรื่องราวแปลกๆของใบโพที่ปลิวลงมาแล้ว โหน่งยังเล่าต่ออีกว่า ตลอดเวลาที่บวชขอขมาอยู่ที่วัด2 หรือ 3 สัปดาห์ เขาไม่เคยฝันเห็นนางไม้มายืนชี้หน้า หรือมีเงาดำเคลื่อนผ่านปลายเท้าให้ชวนขนหัวลุกอีกเลย คล้ายๆกับว่าการขอขมาด้วยการบวชอุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่นางไม้ได้รับ และยอมรับในความตั้งใจจริงของโหน่งนั่นแหละ ส่วนผมกับเพื่อน ได้ฟังเรื่องเล่าช่วงปิดเทอมของโหน่ง ก็อดคิดไม่ได้ว่า ยังมีใครอีกไหมนะ ที่ได้เจอนางไม้ใต้ต้นโพที่ยืนต้นตายอยู่ตรงนั้น เพราะผมเชื่อว่า คงไม่มีแค่เด็กซนๆอย่างโหน่งในสมัยนั้นหรอก ที่อาจเผลอไปลบหลู่ผีสางนางไม้โดยไม่ตั้งใจหรือเจตนา ซึ่งโหน่งก็บอกกับผมว่า ก็เห็นว่ามีอีกหลายคนที่เคยเจอ อย่างลุงแม้นลุงสับปเหร่อเอง ด้วยความที่แกเป็นคนขี้เมา วันดีคืนดีแกก็เคยเดินไปเจอนางไม้ แล้วด้วยความเมาแกก็ออกปากแซวไปบ้าง แทะโลมไปบ้างตามประสา หลวงตาก็เคยเล่าว่า ลุงแม้นเองก็เคยถึงกับจับไข้หัวโกรน ปากพร่ำพูดแต่ว่า ขอโทษ ทั้งที่หลับตาแต่มือก็พนมอยู่อย่างนั้น จนหลวงตาต้องทำน้ำมนต์มาอาบให้ ถึงได้หายจากอาการหลอนวิญญาณนั้น แต่จะว่าไป หลังจากที่โหน่งได้เจอเหตุการณ์สุดสะพรึง ท่ามกลางความมืดในคืนที่ไม่มีดาว กลับไปหน้าขาวซีดของนางไม้ใต้ต้นโพ ที่โหน่งยังจำได้ไม่ลืม เขาก็บอกกับผมและเพื่อนๆว่า ตั้งแต่นั้นมา เคยผ่านไปผ่านมาอีกหลายครั้ง ก็เริ่มมีผ้าสามสีผูกรอบต้นไม้นี้มากขึ้น ย่าของโหน่งบอกว่า ชาวบ้านที่ได้ยินข่าว บ้างก็ไปบนบานศาลกล่าว ไปขอหวยขอพรอะไรกันบ้าง จนกลายเป็นตำนานไปเลย หลายคนเชื่อว่ามีนางไม้หน้าตาสาสวย สิงสถิตอยู่ที่ต้นโพต้นนี้จริงๆแน่นอนครับ ว่าไม่ต่างจากเรื่องโหน่งเพื่อนของผม ที่เขาก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้ตาฝาดไป เพราะนางไม้มีอยู่จริง และยังคงอาศัยอยู่ที่ต้นโพต้นนั้น ต้นที่ไม่เคยมีใครกล้าไปแตะต้อง หรือแม้แต่จะคิดตัดรากถอนโคนแต่อย่างใด และทุกครั้งที่โหน่งได้กลับบ้านย่าเขาก็มักจะซื้อพวงมาลัยไปไหว้นางไม้ที่ใต้ต้นโพนั้นเสมอ เขาบอกผมว่า อย่างน้อยเขาก็เชื่อว่า นางไม้ยังคงปกป้องดูแลตลอดในการใช้รถใช้ถนนของเขา ตั้งแต่ครั้งนั้น จวบจนถึงวันนี้ที่เวลาผ่านมาแล้วหลายปีก็ตาม